เจริญพรท่านผู้ชม อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญของพวกเราชาวพุทธ ดังนั้นจึงจะนำประวัติความหมายและความสำคัญ เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชามาฝากพวกเรา และติดตามด้วยคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา ติดตามรับชมด้วยกันครับ
ที่ท่านเห็นคือแผนที่ชมพูทวีป เราจะโฟกัสที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ปัจจุบันคือสารนาถ ภาพถ่ายทางดาวเทียมให้เห็นถึงโบราณสถานสารนาถ ภาพมุมสูงโบราณสถานสารนาถในปัจจุบันที่ท่านเห็นในระยะไกลก็คือธรรมเมฆสถูป สถานที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอาสาฬหะเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนพุทธศักราช ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ วันนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามอย่างครับท่านผู้ชม หนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์หลังจากพระธรรมเทศนาจบลง ท่านโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม และทูลขอบวชเป็นพระสงฆ์องค์แรก จึงเกิดข้อที่สองคือเป็นวันเกิดขึ้นแห่งพระอริยสงฆ์องค์แรกครับ และเมื่อมีพระอริยสงฆ์เกิดขึ้นจึงทำให้พระรัตนตรัยครบสามบริบูรณ์เกิดขึ้นในวันเดียวกัน อาศัยเหตุการณ์ดังกล่าวเราชาวพุทธจึงจัดให้มีวันอาสาฬหบูชาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวครับ ในโบราณสถานสารนาถมีสถานที่สำคัญหลายแห่ง ที่ท่านเห็นคือธรรมเมฆสถูปสถานที่แสดงธรรมครั้งแรก ที่ท่านเห็นคือยสเจดีย์สถานที่แสดงธรรมโปรดยสกุลบุตร พระมูลคันธกุฎี สถานที่พระเจ้าเสด็จจำพรรษาพรรษาแรกณที่ตรงนี้ครับ ธรรมราชิกสถูปสถานที่พระเจ้าทรงแสดงอนัตตลักขณสูตรแก่พระปัญจวัคคีย์ในวันแรมห้าค่ำเดือนแปดก่อนพศสี่สิบห้าปี เราจะให้ท่านได้ชมบรรยากาศสวยๆงามๆในโบราณสถานสารนาถเพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ให้เห็นมุมต่างๆที่สวยงาม หลังจากรับทราบข้อมูลพร้อมชมภาพ สวยๆ ในโบราณสถานสารนาถซึ่งเกี่ยวข้องกับ ศาสนาพุทธของเรา อย่างเต็มอิ่มแล้ว จะนำท่านชมคลิปเกี่ยวกับเหตุการณ์วันอาสาฬหบูชา และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพรรษาแรก ติดตามชมด้วยกันครับ
พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ ยังไม่ได้เสวยพระกยาหาร ข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสถจากเทวโลก มาน้อมถวาย ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด
พาณิชย์ทั้งสองนี้เคยทำบุญร่วมกับเรามา ควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้า
ดูสิพี่ตะปุสะอยู่ดีๆเกวียนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนล้อถูกตรึงติดกับพื้นคนของเราช่วยกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเกวียนก็ไม่ยอมขยับเลย
อืมแปลกจังทำไมถึง
พาณิชย์ทั้งสอง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด้านโน้น พวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสตุก้อนสตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิด
บาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้ เมื่อครั้งที่รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ถาดทองที่ใส่มา ได้อธิษฐานบารมีลอยน้ำไป คราวนี้นายพาณิชย์ทั้งสองมาถวายอาหาร บรรพชิตไม่ควรจะมีบาตรเกินกว่าหนึ่งใบ
ข้าพระพุทธเจ้าตปุสสะ และน้องพัลลิกะ ขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา และขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการะบูชาขอทรงประทานด้วยเถิด
เราได้ตรัสรู้ธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง ยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้ บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวก พวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อฟังธรรมก็รู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที พวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อฟังธรรม และได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม ก็สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาไม่นาน เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ ซึ่งจะบานในวันถัดไป พวกที่มีสติปัญญาน้อยเมื่อฟังธรรมและได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอ มีความเพียรมีศรัทธา ในที่สุด สามารถรู้และเข้าใจได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำแล้วเบ่งบานได้ในที่สุด พวกสุดท้าย แม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ แต่ก็เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมในภพต่อๆไป เปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตม มีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลา ไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราจะรักษาชีวิตไว้ เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนมวลมนุษย์ จนกว่าพระพุทธศาสนา จะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคง เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์
สาธุ
เฮ้ย น่าเสียดาย อาลาลดาบสสิ้นชีพมาเจ็ดวันแล้ว ส่วนอุทุกดาบส ก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เอง นี่ถ้าอาลาลดาบสยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกเจ็ดวัน และอุทุกดาบสอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียว ทั้งสอง ก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอน
พระพุทธองค์ ทรงหยั่งรู้ด้วยทิพยญาณ ถึงความตายของอาลารดาบส กับอุทกดาบส แล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยปรนนิบัติเมื่อครั้งที่ทำทุกรกิริยา ว่าเป็นผู้มีสติปัญญามาก ถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนา จะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว นั่นพระสมณะโคดมที่พวกเราเคยปรนนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นา
ใช่จริงๆด้วย อยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียร เอาอย่างนี้ ถ้ามาถึงพวกเราจะไม่ไหว้ไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ถ้าว่าท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ
ดูสิ ความดีใจที่ได้พบพระสมณะโคดม ทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้ว่า จะทำเป็นไม่สนใจ แม้แต่เราโกณฑัญญะก็ยังลืมหมดเลย
ท่านสมณโคดม ทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะ
พวกท่านอย่าได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้ว พวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิด ถ้าปฏิบัติตาม ไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรม
ในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกรกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลย เมื่อท่านเลิกความเพียรเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมา แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่
จริงนะ ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย
การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
อัญญาโกณทัญญะ อัญญาโกณทัญญะ โกณทัญญะรู้แล้วหนอ
ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรมหนึ่งค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรมสองค่ำ ท่านมหานมะ วันแรมสามค่ำ และท่านอสิชิ วันแรมสี่ค่ำ พอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปด พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์ สัญญาคือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
หลังจากฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
ไม่อยากได้
นางเหล่านี้แท้จริงแล้วช่างน่าสังเวชเหลือเกิน บิดาของเราสร้างปราสาทสามฤดู มอบหญิงงามมาขับกล่อมดนตรี เราเคยเข้าใจว่าอยู่ในท่ามกลางความสุข แต่ตอนนี้เรายะสะ กลับเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตแบบนี้ซะแล้ว เราเกิดมาเพียงเพื่อสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเหรอ มีเพียงสิ่งเหล่านี้เหรอที่ทำให้เรามีความสุข และทำไม เราจึงรู้สึกเบื่อหน่าย รำคาญใจ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ
ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาทางนี้สิ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ทานคือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์คือผลของจิต ที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์ คือจิตที่ยังรุ่มร้อนแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า อานิสงส์ในการออกบวชคือ ทุกนี้จะดับไป ทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น
จากนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ พอจบพระธรรมเทศนา ยสะกุลบุตรก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน
เอ๊ะ นี่มันรองเท้าของยสะลูกเรานี่นะ พวกเจ้ารอตรงนี้ก่อนนะเราจะไปตามเอง
เศรษฐีมาแล้ว ถ้าเห็นบุตรชายตอนนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม
ท่านนั่งอยู่ที่เนี่ย เห็นชายหนุ่มชื่อยสะผู้เป็นลูกของข้าพเจ้าบ้างหรือเปล่า
ท่านจงนั่งลง และฟังเราแสดงธรรมก่อนเถิด แล้วท่านจะได้พบบุตรของท่านเอง
จากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมที่ได้แสดงกับยสะซ้ำอีกครั้ง
โอ้ พระพุทธองค์ทำให้ข้าพระองค์มีดวงตาเห็นธรรม ข้าพระองค์ขอแสดงตนเป็นอุบาสก และขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ยสะ รีบกลับบ้านเถอะ แม่ของลูกเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดหย่อนเพราะเป็นห่วงเจ้า ไปกันเถอะลูก
ยสะได้ฟังธรรมเป็นครั้งที่สอง บัดนี้ยสะได้รู้แจ้งธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ผู้ที่จะกลับไปครองเรือนอีก
ยสะ เจ้าได้สิ่งที่สุดประเสริฐแล้ว เช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขออาราธนาพระพุทธองค์ ไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้านข้าพระองค์ด้วยเถิด
พอท่านเศรษฐีกลับไปแล้ว ยสะก็ขอบรรพชาเป็นภิกษุ มารดาและภรรยาของพระยสะ ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นโสดาบัน และแสดงตนเป็นอุบาสิกา ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่ง นับเป็นอุบาสิกาคู่แรกในพระพุทธศาสนา วิมละ สุภาหุ ปุณชิ ขวัมปติ พวกท่านล้วนเป็นสหายสนิท เมื่อครั้งที่อาตมาเป็นฆราวาส ตอนนี้อาตมาได้ครองเพศบรรพชิตแล้ว ไม่อาจยุ่งเกี่ยวเรื่องทางโลกได้อีก พวกท่านพากันมาที่นี่ทำไมเหรอ
พวกเราทราบข่าวว่าท่านออกบวช และเชื่อว่าการกระทำของท่านต้องมีเหตุผลที่ดีอย่างแน่นอน จึงได้พากันมาหา
เมื่อเป็นเช่นนั้น อาตมาจะพาไปพบกับพระบรมศาสดา ผู้ชี้นำหนทางสว่างให้แก่อาตมา และจะขอให้พระพุทธองค์ประทานธรรมเทศนาแก่พวกท่านบ้าง ตามอาตมามาเถอะ
ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศล และรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ
พวกท่านทั้งห้าสิบคน ล้วนแต่เป็นสหายชาวชนบท ถ้าพวกท่านทุกข์ร้อนอะไร เราจะช่วยเหลือตามสมควรแก่เพศบรรพชิตของเรา
พวกเราทั้งห้าสิบคน ทราบข่าวว่าท่านออกบวชจึงเกิดความเลื่อมใส อยากจะขอออกบวชตามบ้าง
ดีแล้ว อาตมาจะพาไปพบพระบรมศาสดา พวกท่านจงทูลขอบรรพชาเองเถิด
ท่านทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญา เมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวทนาเหล่านั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง ย่อมพิจารณาเห็นความสละคืน คือไม่ยึดมั่น ถือมั่นในเวทนา ย่อมพิจารณาเห็นความดับ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอได้บรรลุธรรมอันประเสริฐแล้ว จงเที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ เผยแผ่พระธรรม ประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์แก่มหาชน แต่อย่าไปทางเดียวกันสองรูป แม้เราเอง ก็จะเดินทางไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อเผยแผ่พระธรรมเช่นกัน
ทั้งหมดนั้นคือสาระดีๆที่นำมาฝากพวกเราในวันนี้ เพื่อย้ำเตือนความทรงจำของพวกเราเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา ขออนุโมทนาทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร